รัฐบาลเริ่มจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าออนไลน์ตั้งแต่บาทแรก ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป เพื่อสร้างความชอบธรรมทางการค้า คุ้มครองผู้บริโภคครับ วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไป รัฐบาลจะเริ่มบังคับใช้มาตรการจัดเก็บภาษีสินค้านำเข้าออนไลน์ ตั้งแต่บาทแรก โดยยกเลิกการยกเว้นภาษีสำหรับสินค้าที่มีมูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท เพื่อสร้างความเป็นธรรมในการแข่งขันทางการค้า และเพิ่มประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ของรัฐ และยกระดับมาตรฐานสินค้านำเข้า ให้เป็นไปตามกฎหมายไทยครับ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า มาตรการดังกล่าวจะทำให้สินค้านำเข้าออนไลน์ ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม และอากรขาเข้าตั้งแต่มูลค่า หนึ่ง บาทแรก ซึ่งจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำระหว่างผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี กับสินค้านำเข้าราคาถูกจากต่างประเทศ ที่เคยไม่อยู่ในระบบภาษีครับ รองโฆษกยังระบุอีกว่าราคาสินค้าบางประเภท อาจมีการปรับตัวอย่างเช่น เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่อาจเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละยี่สิบถึงสามสิบ และสินค้าทั่วไปขึ้นอยู่กับอัตราภาษีของแต่ละประเภท อย่างไรก็ตามครับ รัฐบาลได้กำหนดแนวทางให้การซื้อขายเนี่ยยังคงอยู่ในความสะดวกสบาย โดยปัจจุบันกว่าร้อยละเก้าสิบเจ็ดของสินค้านำเข้า ภาษีจะถูกคำนวณและรวมอยู่ในราคาสินค้าบนแพลตฟอร์มอยู่แล้ว ผู้บริโภคสามารถชำระเงินครั้งเดียว และรับสินค้าที่บ้านได้ตามปกติ ไม่ต้องไปดำเนินการชำระภาษีที่ด่านศุลกากรด้วยตัวเองครับในส่วนของการคุ้มครองผู้บริโภค กรมศุลกากรได้ประสานความร่วมมือกับแพลตฟอร์มออนไลน์หลักได้แก่ Lazada Shopee TikTok Shein แล้วก็ Temu เพื่อคัดกรองสินค้าอย่างเข้มงวด โดยสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานมอกหรือว่าอย รวมถึงสินค้าที่ผิดกฎหมายอย่างเช่น บุหรี่ไฟฟ้าจะถูกถอดออกจากระบบและไม่อนุญาตให้นำเข้ามาขายในประเทศไทยครับรองโฆษกนายกรัฐมนตรียังย้ำว่ามาตรการนี้ไม่ใช่การเพิ่มภาระให้ประชาชนแต่เป็นการปรับระบบให้เป็นธรรมโปร่งใส แล้วก็ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจดิจิทัล พร้อมขอให้ประชาชนมั่นใจว่าการช้อปปิ้งออนไลน์จะยังคงสะดวกสบายปลอดภัย และได้รับการคุ้มครองอย่างมากยิ่งขึ้นครับ